มาวันนี้มาพูดถึงเงินเดือนแม่หม้ายประเทศอังกฤษกันเนาะ ทุกประเทศเลยทางยุโรปเรานะคะกฎหมายเปลี่ยนทุกปีพี่น้องคะเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ประเทศไหนๆก็ควรเรียนรู้ข้อมูลนี้อันนี้ก็เป็นจุดประเด็นที่ยายจ๋าได้ยินมาแล้วก็สงสัยและเราก็ยายจ๋าก็อยู่ทางพี่ยูพี่มาร์คพี่มาร์คเนี่ยพี่ยูเนี่ยมาก็ 5-6 ปีเนาะแล้วก็คุยกับเมียฝรั่งที่อยู่อังกฤษหลายๆคนนะคะจุดประเด็นวันนี้ได้ความรู้ดีๆมากๆเนาะกับยายจ๋าโพสต์ถามไปว่าพูดถึงเงินเดือนแม่หม้ายประเทศอังกฤษกฎหมายเปลี่ยนรุ่นนี้จะไม่มีเงินเดือนแม่หม้ายตลอดชีพแต่มีเงินปลอบใจ18 เดือนจริงไหมนะคะก็มีคอมเมนต์ของคุณพี่เนาะขออนุญาตเอ่ยนะคะพี่แหม่มก็คือณตอนนี้แกก็มีประสบการณ์ สามีเพิ่งเสีย ตอนนี้ เรื่องงานศพก็ยังไม่เสร็จนะคะก็เอาความรู้มาแชร์กันอันนี้ฝากขอความรู้จากทุกๆคนที่มีประสบการณ์จริงๆนะคะเนาะมาอ่านกันเนาะเป็นวิดีโอไว้เพื่อ เอาไว้เป็นข้อมูลแต่ละประเทศเราต้องตามกันนะเรื่องนี้เน้นๆนะคะยิ่งชีวิตเราแต่งงานอยู่กับฝรั่งประเทศนั้นๆนานมากกว่า5 ปีขึ้นไปเนาะเงินเดือนแม่หม้ายยังคงมีอยู่นะน้องจ๋าบางอาชีพสำหรับชายใดที่เกษียณก่อนพ.ศ. 2012 นะ อย่างเช่นสามีของพี่เนาะ ท่านเกษียณพ.ศ. 2009 สามีทำงานเหมืองแร่ อันนี้พี่ได้กินต่อสามี 80% นี่ถือว่าได้เยอะนะ 80% นะคะจนตลอดชีวิต และอีก6แฟชั่นนะคะก็คือพวกประกันหรือหลายสิ่งหลายอย่างเนาะของสามีทำไว้เรื่องแบบนี้มันจะเป็นช้อยแตกต่างกันไปนะคะที่เป็นของรัฐ อันนี้ทางรัฐเขาจ่ายเยียวยาจิตใจหรือเงินช่วยเหลืออีก 2,500 ปอนด์เนาะอังกฤษนะคะคืองวดแรกและจะจ่ายเป็นเดือน แล้วแต่อัตราเงินของสามีแต่ละคนเนาะ คนดีและอายุการทำงานแต่ละคนไม่เหมือนกันหากสามีท่านใดทำไว้นะคะ P was Special เนาะก็คือประกันนะคะชีวิตหุ้นบ้านต่างๆเขาทำไว้ต้องรอเปิดพินัยกรรมจ้า สำหรับตัวบ้านและที่ดินหากบ้านที่ไม่เกิน 260,000 จะตกเป็นของภรรยาหากไม่มีพินัยกรรมแต่หากมีพินัยกรรมภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่งงานเกิน5ปีเขามาเข้ามาอยู่บ้าน เกิน5ปีมีชื่อในบ้านและชื่อในที่ดินถึงมีพินัยกรรม ภรรยาสามารถอยู่บ้านตลอดชีวิตได้ส่วนสามีท่านใดเกษียณหลังพ.ศ. 2012 รัฐบาลจ่ายเยียวยา จิตใจ 2,500 งวดแรกและ จ่ายอีก18เดือนเป็นจำนวน ตามจำนวนรายได้ของสามีแต่ละคน ไม่เท่ากันนะคะขอบคุณมากๆเลยกับพี่แหม่มเพราะพี่แหม่มนี่ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างเดินเรื่องนะคะของประเทศอังกฤษเนาะอันเนี้ยบอกเลยเน้นๆเพื่อเอามาแชร์แล้วก็เอาประจำไว้หน้าช่องเพื่อที่เป็นความรู้กันเพราะเวลาไลฟ์สดแล้วมันจะไม่อยู่นะคะแล้วมีพี่คนนึงเนาะจริงค่ะรู้มาคร่าวๆเหมือนกันนะคะอันนี้สำหรับสาวๆอังกฤษเลยเยียวยาจิตใจไม่ได้เยอะ มันขึ้นอยู่กับรายได้ของสามีส่วนเงินเกษียณจากรัฐบาลจะหยุดในให้เมื่อสามีตน แต่เงินเกษียณทำงานยังได้ต่อค่ะจากสามีได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจนะคะ พี่อยู่อังกฤษไม่เคยรู้เรื่องเงินแม่ม่ายเลยสามีเสีย2 ปีที่แล้วผ่านมา ต้องเข้าไปที่ไหนนะอันนี้คือเป็นข้อหนึ่งควรจะติดตามเพราะเงินเกษียณเนี่ยถ้าเรามาวน หนึ่งสิ่งก็คือ เราอยู่ครบเวลา5 ปีขึ้นไปนะ2ดูอายุการทำงานของผัวและ3นะคะ กฎหมายเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะบอกชัดอย่างที่พี่แหม่มอธิบายเลยว่าคนที่เกษียณหลัง 2012 เนี่ยจะไม่มีเงินเดือนแม่หม้ายตลอดชีพแต่มีเงินเยียวยาแค่18 เดือนอันนี้คือความรู้เน้นๆนะคะแต่ถ้าสามีที่เกษียณก่อนพ.ศ. 2009 นะคะลงไปด้านนู้น ยังมีโอกาสอยู่ก็ลองไปติดตามกันนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆกับคอมเมนต์นี้เนาะขอบคุณกับวิดีโอความรู้แล้วก็พี่ๆที่อยู่ อังกฤษนะคะเอามาแชร์กันเพราะว่าเห็นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ยายจ๋ามาถามในหน้าไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเห็น คนที่ทำช่องประเทศอังกฤษออกมาพูดเพราะ ในจุดณปัจจุบัน กฎหมายเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวันนะคะเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเรียนรู้ไว้ ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะคะเรื่องนี้ยิ่งคนที่มีสามีอายุมาก เรามาย้อนอายุ ตอนเกษียณของเขาเลยว่าอยู่ในกำหนดเขาไหมก็เหมือนณปัจจุบันเบลเยียมเนี่ยเปรียบเทียบกันนะคะณปัจจุบันเบลเยียมเงินเดือนแม่หม้ายตอนนี้จะมาตกอยู่ที่ตอน 49-50 ละอะวันข้างหน้ามันอาจจะเลื่อนไปอีกทีนี้สาววัย อายุน้อย ก็ไม่มีโอกาสจะได้เงินเดือนแม่หม้ายแล้วนะคะถามว่ามีโอกาสไหม ก็มีก็ตรงที่ว่า สมมติว่าอยู่มากกว่า5 ปี 10 ปีสมมติสามีตุยตอนนี้เราไม่ได้รับนะคะเราอยู่เมืองไทยเนาะแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศมันจะมีเยียวยาอาจจะเยียวยา1 ปี 2 ปีเหมือนกันนะคะมีเยียวยาเนาะ คนมีลูกก็แตกต่างกันไปถ้าคนมีลูกเนี่ยเขาก็จะฟิกให้เลยคือเขาเรียกว่าสิทธิพิเศษดูแลลูกใช่ไหม เนาะแต่ทีนี้คนไม่มีลูกก็ต้องรอนะคะเหมือนอยู่คนเมืองไทยเนี่ยยายจ๋าเอามาพูดทุกครั้งเลยว่าอายุ 41 ปีสามีตุย ตอนนี้ เดินเรื่องแล้วเขาจะต้องได้รับตอนอายุ 49 พอถึงอายุ 49 ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้แต่งงานเราก็มาเดินเรื่องนะคะเสียเงินแหละจ้างคนเดินเรื่องให้เรามารับเงินจาก 49 จนตลอดชีพเราได้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ผัวทำงานสะสมไว้นะคะและเคสแบบนี้ต้องแตกต่างกันนะคะก็คืออย่างเคสของแฟนพี่แหม่มเนี่ยเขาจะมีประกันอีก6รายการนะคะแผนแฟชั่นนะแฟชั่นที่เขาทำไว้กับรัฐบาลหรือกับเอกชนก็ตามนะคะมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่บางคนไม่มีอะไรเลยก็มีฝรั่งความคิดแตกต่างกันนะบางคนเขาก็แผนดีแล้วทุนแรงเงินเขาถึงเขาก็จะ save ตรงนี้ไว้ให้กับลูกเมียนะคะแล้วในการทำงานของเขาด้วยแหละเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่แหม่มและก็ขอบคุณพี่ๆทางประเทศอังกฤษนะคะเอาเข้ามาอัปเดต สถานการณ์เงินเดือนแม่หม้ายใน ปัจจุบันพ.ศ. 2025 และมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เราก็ต้องติดตามและเรียนรู้เอาความรู้นี้ไว้นะคะปกป้องตัวเองกันทุกคนถามว่าอยากได้เงินเขาไหม พอถึงณขณะนั้นอย่าลืมว่าณปัจจุบันเรามีเงินไหมดูแลผัวที่ป่วยอยู่หนักขนาดนี้อย่างน้อยถ้าเขาตุยไปมีเงินเดือนแม่หม้ายก็ยังเยียวยาเราไปอีกตลอดชีพนะคะโอ้ยิ่งไปเห็นเพชรประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฟังคุณชัยทำนี่ป๊าด ยอดเงินเดือนแม่หม้ายสูงมากเลยนะ 70,000 กว่า 70,000 กว่าเนี่ยนะพอฟังทางเบลเยียมในเต็มที่ยายจ๋าฟังนะอาจจะมีนะคะอาจจะมีเพราะไม่มีคนมาแชร์ทั้งหมดเนาะ เต็มที่ 50,000 กว่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะ 40,000 กว่าบางคน700 ยูโรก็มี ด้วยเหตุผลการ save ของผัวเขาการทำงานของเขานั่นแหละนะการสะสมของคนนะมันแตกต่างกันแล้วก็เลเวลการทำงานด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณความรู้ดีๆนะทุกๆประสบการณ์นะคะ